บ่าย 4 โมงครับผม 160 เมตร จากก้นเหว ไปทางไหนดีวะ ก้นเหวนู่นครับ มองไม่เห็นแล้วมั้ง นี่ต้องมาใส่ที่นี่ก่อน น่าจะประมาณ 12 คิว ประมาณ 12 ถึง 15 มั้ง แล้วก็จ่ายไปนู่น จ่ายไปนู่น จากนี่ขึ้นมา 160 เมตร จากนี่ไปนู่นก็น่าจะประมาณอีกประมาณ 120 ถึง 150 เลยแหละ แต่ระดับเดียวกัน แต่จุดที่ 2 ไปจุดที่ 3 อ่ะ จุดจะสูงขึ้นมาอีกนิดนึง ก็อยู่ประมาณ 100 กว่าเมตรเหมือนกัน 150 ประมาณ 130 140 ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่านะครับผม แต่จุดเนี้ย 100 จากจุด submerse ตั้งอยู่ ตอนนี้ผมใช้ submerse นิ้วครึ่งนะ 2 แรง 15 ใบพัด ขึ้นมาสบายๆครับผม ตอนนี้ 4 โมงนะ บ่าย 4 โมง พระอาทิตย์คล้อยและทิศตะวันตก น้ำยังมาขนาดนี้เลยครับ แต่ผมว่าถ้ากลางวันแดดแรงๆถึงแน่นอน ผลเป็นที่น่าพอใจครับผม